เอาแล้วนะครับก็ขอสวัสดีคนพากันด้วยครับ วันนี้จะพามาหา Easter egg ใน map CVP ก็แอดมินนะ ซึ่งห้องลับที่อยู่แถวๆนี้ จะเริ่มต้นตรงนี้นะครับ บางถามเอาแอปข้างๆที่อยู่ตรงที่ผมถ่ายคลิปคืออะไรนะคือโปรนะครับ เราจะไม่ทิ้งลิงก์โหลดนะ ก็ไม่ชอบให้คนเล่นโปรกันนะ อันนี้คือ Easter egg แรกคือทางออกครับตรงนี้ ทำเสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ คือเป็น Easter egg แรก ทางออกนะทุกคน มาดู Easter egg ที่สองกันนะ เพิ่งได้มาผมก็ไม่รู้ บอกว่าคุณหาความลับนะครับที่ตรงนี้นะครับ จะเห็นเหมือนมี อะไรอยู่นี้นะครับเห็นไหมครับทางด้านขวานะครับถ้าเราเดินเข้ามาได้ จะเดินเข้ามาได้นะครับเป็นประมาณนี้นะครับ คุณหาความลับ นะครับ คลิปอาจจะสั้นๆหน่อยเพราะว่า ก็ไม่พักกระโดด แต่พักกระโดดแค่สักพักนึงนะ ก็ไม่กระโดดนานหรอก เล่นเอาปีนาน โอเค จบด้วยกันพากระโดดเลยครับ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะทำไมผมไม่ลงคลิปบ่อยๆนะเพราะว่า ช่วงนี้ ไปโรงเรียนบ่อยเกิน เลยไม่ค่อยได้ลงคลิป ก็ทำไมผมก็ไม่เข้าใจ ตายครับ จบคลิปครับ